สัตว์กลุ่มหนึ่งมี 30 ตัวประกอบด้วยวัว 8 ตัว ช้าง 12 ตัว และม้า 10 ตัว อายุเฉลี่ยของสัตว์กลุ่มนี้คือ 20 ปี และอายุเฉลี่ยของวัวเท่ากับ 10 ปี ถ้าอายุรวมของช้างคือ 300 ปี จงหาว่าอายุเฉลี่ยของม้าเท่ากับเท่าใด มีวิธีคิดดังนี้นะครับ จากสูตร x bar เนี่ยเท่ากับ n 1คูณ x bar 1บวกกับ n 2คูณ x bar 2แล้วก็บวกกับ n 3คูณกับ x bar 3หารด้วย n 1บวก n 2บวก n 3ค่าเฉลี่ยรวมเนี่ยเท่ากับ 20 n 1ก็คือจำนวนของวัวมี 8 ตัว แล้วคูณค่าเฉลี่ยก็คือคูณกับ 10 ส่วนผลรวมของอายุของช้างเนี่ยเท่ากับ 300 แล้วก็บวกกับจำนวนม้าเนี่ยมี 10 ตัว x bar 3ก็คือค่าเฉลี่ยของม้าที่เราต้องการหา เราแก้สมการหา x bar 3ได้เท่ากับ 220 ส่วน 10 เท่ากับ 22 ดังนั้นอายุเฉลี่ยของม้าเท่ากับ 22 ปี